สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้แนวทางสูตรของ FC นครสวรรค์นะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ นครสวรรค์ส่งแนวทางมาให้นะครับ ผมก็ดูอยู่หลายงวดนะครับงวดเห็นว่าตัวเลขเข้าดีนะครับ ก็เลยนำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ที่นำแนวทางดีๆมาแบ่งปันเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC นะครับ เห็นงวดที่แล้วก็ส่งมาส่งไลน์ add ไลน์ผมส่งไลน์มาก็เห็นเข้านะครับงวดที่แล้วก็ให้579นะครับ ก็เข้า79นะครับ ผมก็ดูอยู่หลายงวดก็คือเห็นเลขเข้าดีก็เลยนำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกแล้ว FC ทางช่องรันพนมไพรทุกคนทุกท่านนะครับ ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ สำหรับวันที่1กุมภาพันธ์68นี่ก็แนวทาง FC นครสวรรค์จะเป็นตัวไหนนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ มาดูกันนะครับ ก็เห็นตัวเลขไม่เยอะนะครับ ถ้าตัวเลขเยอะผมก็ไม่นำมา ให้เพื่อนสมาชิกและ FC นะครับ เพราะว่าเห็นว่าตัวเลขมีแค่ ชุดเดียวนะครับ ก็นำมาฝากเพื่อนสมาชิกแล้วก็ FC ทางช่องเพื่อเป็นแนวทางครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ประกอบกับการตัดสินใจของท่านนะครับ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี FC นครสวรรค์นะครับ มาดูกันนะครับ ว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนครับ นี่นะครับ1กุมภาพันธ์68นะครับ ชุดเดียวนะครับ059ชุดเดียวนะครับ งวดที่แล้วก็ส่งไลน์มาก็เห็นเป็น579นะครับ ผมก็ดูอยู่นะครับ ก็เห็น ว่าตัวเลขเข้าดีก็เลยนำมาฝากเพื่อนสมาชิกและ FC นะครับ FC นครสวรรค์ให้059ตัวเดียวนะครับ ส่วนชุด2ตัวก็จะเป็น05 59แล้วก็09นะครับ ก็พอดีก็น่าจะมาตรงกับ เลขวิ่งสนามบินน้ำอีกนะครับเลขวิ่งสนามบินน้ำงวดที่แล้วก็ให้วิ่ง7ก็ออก79งวดก่อนให้วิ่ง5ออก51นะครับ วันนี้ให้วิ่ง5นะครับ ก็มาตรงกันนะครับ ผมก็ นำแนวทางดีๆมาฝากเพื่อนสมาชิกนะครับ ก็ให้เพื่อนสมาชิกแคปหน้าจอไว้นะครับ ก็ทุกอย่างก็ดูไว้เป็นแนวทางครับโปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมรับฟังนะครับ เราก็นำแนวทางดีๆมาให้เพื่อนสมาชิกและก็ FC ทางช่อง เพื่อไว้เป็นแนวทางนะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ตัวเลข100ตัวนะครับ00ถึง99นะครับ ก็ไม่รู้จะเป็นตัวไหนนะครับ ก็ถ้าเรามีแนวทางดีเราก็ ประหยัดต้นทุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ เพราะว่าเราก็ ไม่ได้ซื้อไปมั่วครับ ซื้อตัวที่ เป็นแนวทางแม่นๆก็ขอให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่อง ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังโชคดีกันทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับสำหรับวันนี้ผม ก็ฝากแนวทาง FC นครสวรรค์ครับผู้ใหญ่ใจดีที่ส่งแนวทางดีมาให้เพื่อนสมาชิกและ FC ทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ผมรันพนมไพรก็ฝากไว้แค่นี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยครับ สวัสดีครับ